จำใจจากตอนที่2คุณโจรวิ่งออกมาทางหลังตึกทันใดนั้นเสียงทอมสันเจ้าพนักงานตำรวจกระบอกหนึ่งก็แผดเสียงขึ้นกระสุนปืนหลายนัดข้ามไหล่เขากระทบผนังจอมโจรปาดเข้ากำบังเสาปูนต้นหนึ่งยกสเตนขึ้นประทับเล็งศูนย์ปืนหมายเบียง10ตำรวจตรีคนหนึ่งซึ่งกำลังเล่นงานเขาด้วยทอมสันแล้วขุนโจรก็เหนี่ยวไกยิง10ตำรวจตรีผู้เคราะห์ร้ายตกเป็นเหยื่อกระสุนปืนเสือดำแล้วเขาล้มฮวบลงทันที โดยไม่รอช้าละพินเพ่นแผวลงจากบันไดหลังถือสเตนวิ่งตรงไปบริเวณหลังสำนักงานที่เต็มไปด้วยต้นกล้วยและต้นไม้ล้มลุกหนาทึบมากมายปืนกลของสันติบาลอีกหลายกระบอกระดมยิงมาที่เขาอย่างน่าหวาดเสียวเสียงปืนดังก้องกังวานไปไกลร้อยตำรวจโทคนหนึ่งร้องตะโกนออกคำสั่งให้ตำรวจไล่ติดตามกำลังตำรวจทั้งหมดมารวมกันอยู่ทางหลังตึกแล้วแต่ตำรวจไม่อาจใช้ปืนได้เพราะด้านหลังสำนักงานมีบ้านเรือนราษฎรหลายหลังและผู้อาศัยตามบ้านเรือนเหล่านี้กำลังอลหม่านเพราะตกใจเสียงปืนโดยไม่ทราบว่ามีเหตุร้ายแรงอะไรเกิดขึ้นเมื่อตำรวจบุกเข้ามาในละเมาะปืนกลมือเสือดำก็ปล่อยกระสุนออกจากลำกล้องเสียงสนั่นหวั่นไหวกระสุนสเตนถูกพลตำรวจคนหนึ่งล้มกลิ้งหน่วยสันติบาลต้องหมอบราบกับพื้นขุนโจรวิ่งก้มตัวไปตามสุมทุมพุ่มไม้เขาหนียังไม่คิดชีวิตกระโจนข้ามท้องร่องมุดรั้วลวดหนามออกไปอยู่นอกเขตสำนักงานผลประโยชน์บุกเข้าไปในสวนผักชาวจีนแล้วกว่าเจ้าพนักงานจะติดตามออกมาเจ้าพ่อสุพรรณบุรีก็พ้นสายตาสันติบาลแล้วโชคช่วยให้เขาหลบหนีการจับกุมเจ้าพนักงานไปได้อย่างหวุดหวิดแต่เขาหมดหวังจะเป็นพลเมืองดีต่อไปแล้ว เสือดำซุกซ่อนสเตนไว้ในพุ่มไม้อันหนาทึบสังเกตบริเวณที่ซ่อนปืนจนจำได้แล้วก็พาตัวลัดไปตามถนนดินบ่ายหน้าออกสู่ถนนหลวงบัดนี้เขามีปืนพก9 มม.ในกระเป๋ากางเกง1กระบอกกระสุน6นัดเงินสดไม่เกิน500 บาทกับเครื่องแต่งกายชุดนี้เขาพ้นภัยแล้วแต่พระนครจะไม่ให้ความปลอดภัยแก่เขาต่อไป ละพินตกลงใจเด็ดขาดเขาจะต้องเป็นโจรอีกเขาจะเดินทางมุ่งตรงไปยังกาญจนบุรีติดตามค้นหาบริวารเขาและตั้งตัวเป็นนายโจรต่อไปไม่มีหวังกับเนื้อกับตัวเป็นพลเมืองดีอีกแล้วเพราะตำรวจไม่เปิดโอกาสให้คดีเขายังมีติดตัวหลายคดีล้วนแล้วแต่คดีอุกฉกรรจ์ทั้งนั้นอย่างไรก็ตามก่อนที่เขาจะเดินทางไปถ้ำเขาละพินต้องลอบพบทัศนีให้ได้เพื่อล่ำลาหล่อนมันเป็นการจากกันชั่วชีวิตดับคุณโจรนึกขอบพระคุณพระผู้เป็นเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คุ้มครองป้องกันเขาช่วยเขารอดพ้นจากกระสุนปืนเจ้าพนักงานหลบหนีมาได้ ต่อมาเจ้าพนักงานตำรวจได้เชิญทัศนีกับคุณหญิงโลหกิจไปสอบสวนเรื่องเสือดำที่เข้ามาดำรงตำแหน่งผู้จัดการผลประโยชน์ของคุณหญิงแต่คุณหญิงไม่ได้ให้ความสว่างไสวอะไรแก่ตำรวจเลยท่านให้การว่าละพินหรือเสือดำเข้ามาอยู่ร่มไม้ชายคาท่านเพราะทัศนี ตำรวจได้สอบสวนทัศนีโดยละเอียดหล่อนก็ชี้แจงว่าเสือดำอยู่ในป่ากาญจนบุรีและได้ช่วยชีวิตหล่อนให้รอดพ้นเงื้อมือพวกโจรพม่าหล่อนไม่สามารถทราบได้ว่าเขาคือจอมโจรเสือดำบอกหล่อนแต่เพียงว่าเขาชื่อระพินเป็นชาวพระนครแต่เบื่อหน่ายความเอิกเกริกของกรุงเทพจึงไปทำไร่ในป่ากาญจนบุรีระพินได้มาหาหล่อนแล้วบอกว่างานกสิกรรมเขาขาดทุนป่นปี้เขาต้องกลายเป็นกรรมกรว่างงานทัศนีนึกถึงบุญคุณเขาที่เคยช่วยชีวิตไว้ก็ให้อาศัยและเห็นว่ามีความรู้จึงแต่งตั้งให้เป็นผู้จัดการผลประโยชน์ของคุณหญิงโลหกิจ ตำรวจเชื่อว่าทัศนีและคุณหญิงโลหกิจไม่รู้ความจริงว่าละพินคือเสือดำท่านอธิบดีมีคำสั่งด่วนให้เจ้าหน้าที่สันติบาลร่วมมือกับตำรวจทุกท้องที่ออกสกัดจับขุนโจรให้ได้แต่ตำรวจคงคว้าน้ำเหลวตามเคยไม่มีตำรวจคนใดรู้จักหน้าค่าตาเขาขุนโจรยังคงลอยนวลอยู่ในกรุงเทพจากเที่ยงจนกระทั่งพลบค่ำและดึกของคืนวันนั้น 23 นาฬิกาท่ามกลางแสงจันทร์ที่ส่องสว่างสลัวเสือดำปรากฏตัวขึ้นในสวนหลังบ้านธีรพงศ์เขายืนสังเกตการในเงามืดครึ้มของต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง บ้านธีรพงศ์อยู่ในความสงบเงียบประตูหน้าต่างตึกชั้นล่างปิดหมดแล้วที่เรือนพักคนรับใช้มีแสงไฟฟ้าเปิดไว้เพียงดวงเดียวบรรยากาศค่อนข้างหนาวเย็นขุนโจรเงยหน้าขึ้นมองไปชั้นบนตัวตึกแสงไฟในห้องนอนทัศนียังส่องสว่างแสดงว่าหล่อนยังไม่นอนเขากวาดสายตามองไปรอบบริเวณนั้นกระทั่งแน่ใจว่าไม่มีใครพบเห็นเขาระพินเดินมาทางด้านขวามือของตัวตึกพาตัวปีนขึ้นไปตามตารางร้านดอกไม้ที่มีต้นรสสุคนเลื้อยพันอยู่ ตามเวลาที่กล่าวนี้ทัศนีกำลังเตรียมตัวจะนอนหล่อนได้รับความกระทบกระเทือนจิตใจมากที่ระพินถูกสันติบาลล้อมจับต่อหน้าหล่อนแต่ทัศนีก็โล่งใจเมื่อทราบว่าเขาหนีการจับกุมของเจ้าพนักงานไปได้ หลังจากทัศนีกลับมาจากสถานีตำรวจมีมิตรสหายมาเยี่ยมเยียนหล่อนมากมายเพราะข่าวเสือดำซึ่งเป็นผู้จัดการผลประโยชน์ของคุณหญิงโลหกิจได้แพร่ไปทั่วกรุงเทพอย่างรวดเร็วทัศนีต้องตอบคำถามเพื่อนฝูงมากมายเพื่อนหญิง 2-3 คนซึ่งมาเยี่ยมเป็นชุดสุดท้ายเพิ่งลากลับไปเมื่อชั่วโมงนี้เองทัศนีเพิ่งอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยหล่อนสวมเสื้อนอนสีฟ้าอ่อนเย็นตาหญิงสาวยืนอยู่หน้าตู้กระจกกำลังหวีผมที่เพิ่งสระมาใหม่ใบหน้าทัศนีหม่นหมองหล่อนมีสุขภาพไม่สู้สมบูรณ์นักเพราะป่วยเป็นโรคหัวใจอ่อนทัศนีรู้ดีว่าอาการหล่อนกำเริบขึ้นเนื่องจากหล่อนได้รับความตื่นเต้นตระหนกตกใจจนเกินควร หล่อนหมุนตัวกลับเพื่อจะหยิบผ้าขนหนูผืนเล็กที่พาดไว้กับพนักเก้าอี้ทันใดนั้นทัศนีก็ต้องใจหายวาบลืมตาโพลงยกหลังมือขวาขึ้นปิดปากเกือบร้องออกมาดังๆเมื่อแลเห็นละพินกำลังพาตัวปีนข้ามหน้าต่างห้องเข้ามาความปิติยินดีบังเกิดขึ้นแก่หล่อนเป็นล้นพ้น ละพิน แล้วหล่อนก็โผล่เข้าสู่วงแขนเขาละพินขาถึงนึกว่าจะไม่ได้เห็นหน้าละพินอีกแล้วเป็นห่วงละพินเหลือเกิน คุณโจรกระชับมือที่กอดหล่อนให้แน่นเข้าก้มลงจูบหน้าผากทัศนีแผ่วเบา คุณติ๋วถ้าพระเป็นเจ้าไม่คุ้มครองรักษาผมคงถูกตำรวจยิงตายไปแล้ว หล่อนขมวดคิ้วโยนยกมือขวาปิดปากเขาอย่าพูดดังค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวปิดหน้าต่างก่อน พูดจบหล่อนก็เดินไปที่หน้าต่างห้องถอดกลอนแล้วปิดหน้าต่างเปิดแต่เพียงบานเกล็ดไว้แล้วกลับมาหาเขาจูงมือรพินไปนั่งโซฟาตัวเดียวกับหล่อนต่างคนต่างมองหน้ากัน ติ๋วจ๋าพี่มาลาติ๋วกลับกาญจนบุรีเขาพูดเสียงเครือ ยกมือขวาประคองกอดหล่อนขออนุญาตให้พี่พูดกับติ๋วนะพูดอย่างคนรักดูหน้าพี่ไว้ยอดรักติ๋วจะไม่ได้เห็นหน้าพี่อีกแล้วที่ตายของพี่คือป่ากาญจนบุรีพี่บอกติ๋วแล้วจำได้ไหมที่พูดกับติ๋วเมื่อตอนเที่ยงวันนี้เองรักของเรามีแต่จุดเริ่มต้นไม่มีจุดจบเราเดินกันคนละถนนแต่เป็นถนนที่ขนานกันไปติ๋วจ๋าพี่รักและอาลัยติ๋วอย่างที่สุดวาสนาบันดาลให้ติ๋วรักพี่แต่แล้วชะตากรรมก็ทำให้เราต้องจากกัน ทัศนียกมือทั้งสองโอบรอบคอเขา พี่ แล้วหล่อนก็ร้องไห้ซบหน้าลงแนบอกจอมโจรยกมือขวาลูบผมหล่อนเบาๆนิ่งนะจ๊ะติ๋วน้ำตาติ๋วทรมานใจพี่นักจะทำอย่างไรได้รักของเราต้องสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้แต่อย่างไรก็ตามพี่จะรักติ๋วของพี่ไปจนกว่าชีวิตพี่จะสิ้นสุดพี่จะคิดถึงติ๋วทุกวันคืน ทัศนีสะอื้นรพินขาพี่คงทราบดีอยู่แล้วว่าติ๋วรักพี่เพียงไรพี่คือดวงใจของติ๋วรพินขาติ๋วคงตรอมใจตายเพราะรักพี่คิดถึงพี่เป็นห่วงพี่จูบติ๋วสิคะรพินฝากรอยจูบของพี่ไว้กับติ๋วเถิด รพินตื้นตันใจอย่างยิ่งเขายกมือเชยค้างหล่อนขึ้นน้ำตาทัศนีไหลพรากแต่ริมฝีปากหล่อนเผยอยิ้มขุนโจรก้มลงจูบหล่อนอย่างหนักหน่วงความรักความอาลัยต่างเกิดขึ้นแก่กันทั้งสองฝ่ายติ๋วจ๋าขา พี่ขอลาติ๋วแล้ว หล่อนกอดเขาแน่นหน้าอกขุนโจรชุ่มโชกด้วยหยาดน้ำตาของทัศนีเขาพูดปลอบประโลมใจหล่อนแล้วล่ำลาหล่อนทัศนีเริ่มรู้สึกว่าชีวิตหล่อนจะขาดเขาเสียไม่ได้แล้ว รพินติ๋วกล้าพูดกับพี่ว่าไม่มีสิ่งใดอีกแล้วที่ติ๋วจะรักเหมือนรพินให้ติ๋วไปผจญกรรมกับพี่ด้วยคนเถอะค่ะเราจะได้ตายด้วยกันติ๋วจะเป็นโจรกับพี่ที่ใดแห่งใดที่มีพี่ที่นั่นติ๋วจะอยู่กับพี่ด้วยหล่อนพูดพลางร้องไห้พลางคำพูดของหล่อนทำให้จอมโจรซาบซึ้งใจและเศร้าใจละคนกันติ๋วจ๋าติ๋วไปกับพี่ไม่ได้หรอกยอดรักติ๋วเป็นคนดีเป็นสุภาพสตรีที่มีเกียรติส่วนพี่เป็นไอ้มหาโจรชีวิตของพี่กับความตายมันใกล้กันนักไม่มีอะไรดีกว่าลืมพี่เสีย ทัศนีอาลัยรักเขาเป็นล้นพ้นเวลาสุดท้ายของความรักผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วจาก 23 นาฬิกากระทั่ง 1 นาฬิกาของวันใหม่เสียงแผ่นเหล็กที่กังวานมาจากประตูใหญ่นอกถนนขุนโจรได้ยินถนัดเขาคลายมือที่กอดหล่อนออกและบีบมือหล่อนไว้ติ๋วดึกมากแล้วพี่ลาติ๋วไปก่อนนะจ๊ะ แล้วเขาก็ประคองกอดหล่อนให้ลุกขึ้นยืนทัศนีแทบพูดอะไรไม่ได้หล่อนกอดเขาแน่นอย่าเพิ่งไปค่ะละพินอยู่กับติ๋วก่อนนั่งคุยกับติ๋วอย่างนี้รุ่งสว่างค่อยไปเถอะติ๋วจะไม่ได้เห็นหน้าพี่อีกแล้วรักของเราไม่ผิดอะไรกับความฝันละพินขาพี่รักติ๋วเหมือนติ๋วรักพี่ไหมคะ เขามองดูหล่อนด้วยความรักอย่างสุดสวาทขาดใจแล้วรพินก็ตวัดร่างอันแน่งน้อยไว้ในวงแขนเขาจูบหล่อนอย่างหนักหน่วงมือซ้ายเขาเอื้อมมือดับสวิตช์ไฟภายในห้องนอนทัศนีมืดสนิทแสงดาวระยิบระยับเมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างลมพัดโชยเฉยตลอดเวลากลิ่นลาตรีหอมชื่น เป็นคืนที่สำคัญยิ่งของทัศนีที่หล่อนได้เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างให้ยอดชู้ของหล่อนพรหมลิขิตบันดาลให้ทัศนีได้พบเขาและเป็นของเขารพินเป็นจอมโจรที่มหาชนสาปแช่งเขาแต่รพินเป็นยอดสุดที่รักของหล่อน อำนาจของความรักย่อมใหญ่ยิ่งเหนือสิ่งอื่นใดทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่าเขาเป็นโจรแต่ทัศนีก็รักเขาส่วนเสือดำแน่นอนละยังมีอะไรอีกเล่าที่เขาจะรักยิ่งไปกว่าทัศนี เหมือนกับพายแก้วต้องจากนางพิมพ์ตอนปัจจุสมัยเสียงนาฬิกาปารีสเรือนใหญ่ในห้องโถงชั้นล่างตีกังวานบอกเวลา5 นาฬิกาอากาศตอนใกล้รุ่งหนาวเย็นจับใจแสงไฟในห้องนอนทัศนีเปิดสว่างเหมือนเช่นเดิมจอมโจรนั่งอยู่บนเตียงนอนหล่อนทัศนีหมอบฟุบบนตักเขารักและอาลัยนั้นบังเกิดขึ้นท่วมท้นหัวใจหล่อน 3-4 ชั่วโมงที่ผ่านมาทัศนีอยู่ในวงแขนเขาเขาจูบหล่อนนับไม่ถ้วนเป็นการจูบที่แสดงความรักความอาลัยหล่อนได้เปลี่ยนฐานะจากคนรักเป็นเมียเขาแล้ว ติ๋วจ๋าเกือบสว่างแล้วอีกสักครู่พวกสาวใช้ติ๋วจะตื่นพี่ต้องลาติ๋วแล้วถ้าใครเห็นพี่เข้าติ๋วต้องเสียหายมาก ทัศนีเงยหน้ามองดูเขาหยาดน้ำตาไหลรินอาบแก้มพี่ติ๋วจะไปกับพี่ด้วยสงสารติ๋วเถอะนะคะชีวิตติ๋วขาดพี่ไม่ได้ คุณโจรยิ้มให้หล่อนอย่าดื้อนะจ๊ะคนดีเราตกลงกันเรียบร้อยแล้วพี่จะหลบหนีไปอยู่ป่าเมืองกาญจน์กระทั่งตำรวจกรุงเทพหมดความสนใจในตัวพี่แล้วพี่จะกลับมาหาติ๋วอีกมันจำเป็นที่เราต้องจากกันก่อนนิ่งเสียติ๋วอย่าหน่วงพี่ไว้เลยประเดี๋ยวก็สว่างแล้ว หล่อนโผล่เข้ากอดคอเขารพินขาพี่ไม่ลืมติ๋วของพี่จริงๆนะคะสัญญากับติ๋วอีกครั้งพี่จะกลับมาหาติ๋วพี่จะส่งข่าวให้ติ๋วทราบเสมอดังที่เราตกลงกันแล้ว ขุนโจรพยักหน้าช้าๆมั่นใจพี่เถอะยอดรักพี่จะปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาเสมอ พูดจบเขาก็ลุกขึ้นประคองหล่อนลงจากเตียงพี่ต้องออกจากบ้านติ๋วใน10 นาทีนี้ล้างหน้าหวีผมแป๊บ เขาเดินมาที่อ่างล้างหน้าเปิดก๊อกน้ำออกทัศนีรีบหาผ้าเช็ดหน้าและสบู่ให้เขาอะไรเขาใจจะขาดอยู่แล้วหล่อนเปิดตู้เสื้อผ้าไขตู้เซฟเล็กๆเปิดมันขึ้นหยิบธนบัตรที่มีอยู่ทั้งหมดออกมาเป็นเงินประมาณ 2,000 บาทแล้วหล่อนก็หันมาทางเขาที่กำลังยืนหวีผมอยู่ พี่ติ๋วขอมอบเงินจำนวนนี้ให้พี่ติดตัวไป รพินตื้นตันใจเป็นที่สุดตวัดร่างของทัศนีไว้ในวงแขนติ๋วจ๋าติ๋วดีต่อพี่มากพี่จะไม่ลืมความอารีของติ๋วเลยรอพี่นะติ๋วนะพี่ต้องกลับมาหาเมียรักของพี่ในไม่ช้านี้ แล้วเขาก็จูบหล่อนอีกครั้งหนึ่งทัศนีกราบลงบนอกเขาติ๋วจะเป็นเมียที่ซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อพี่จนวันตายรพินขาขอให้โชคดีและปลอดภัยจงเป็นของพี่ ขุนโจรยกมือลูบเลือนผมหล่อนทั้งรักทั้งสงสารทั้งอาลัยลาก่อนยอดรัก ทัศนีสะอื้นดังๆสวัสดีค่ะติ๋วจะลงไปส่งพี่ข้างล่างอย่าปีนลงทางหน้าต่างเลยไม่มีใครเห็นหรอกค่ะ ต่างฝ่ายต่างมองดูกันน้ำตาของทัศนีทำให้เขาไม่อยากไปจากหล่อนเลยแต่เวลาก็ไม่คอยท่าเขาจูบริมฝีปากหล่อนเป็นครั้งสุดท้ายแล้วตัดใจจูงมือทัศนีมาที่ประตูห้องถอดก่อนเปิดประตูออกเดินตามทัศนีออกไปจากห้องด้วยความระมัดระวัง ข้างฝ่ายตำรวจก็เข้าใจผิดคิดว่าละพินหรือเสือดำคงป้วนเปี้ยนอยู่ในพระนครแต่ทัศนีคนเดียวเท่านั้นที่รู้ว่าขุนโจรผัวรักของหล่อนเดินทางบ่ายโฉมหน้าไปกาญจนบุรีแล้วโดยรถบัสประจำทาง เสือดำมาถึงนครปฐมในเวลาประมาณ 10 นาฬิกาของวันนั้นแล้วต่อรถบัสอีกคันหนึ่งจากนครปฐมไปบ้านโป่งเขาพบคนของบุญมากเพื่อนเกอเขาที่กำลังจอดรถรอรับผู้โดยสารไปท่าม่วงกาญจนบุรีเป็นเที่ยวสุดท้ายแล้วเขาก็เลยโดยสารรถของบุญมากเดินทางเข้ากาญจนบุรีโดยไม่ต้องจอดรับผู้โดยสารอื่นๆ 18 นาฬิกาเศษใกล้พลบค่ำแล้วเขามาถึงบ้านเพื่อนร่วมชีวิตเขาความดีใจทำให้ขุนโจรกระโดดลงจากรถเดินเข้าไปในบ้านนักเลงเก่าเมืองกาญอย่างร้อนรนลูกน้องบุญมากหลายคนร้องระบุชื่อเขา เฮ้ยน้องชายบุญมากอยู่ไหมก่อนที่ชายผู้นั้นจะตอบคำถามเขาบุญมากก็โผล่หน้าต่างมาเห็นเขาความตื่นเต้นยินดีบังเกิดแก่บุญมากเป็นล้นพ้น ละพินเฮ้ยละพินกันอยู่นี่ แล้วเจ้าของบ้านก็รีบลงบันไดเรือนมาสองสหายต่างกอดกันด้วยความรักแกมาเหมาะทีเดียวละพินเจ้าเลิศกับเจ้าเพื่อนกำลังอยู่บนเรือนกันเตรียมจะลำเลียงกระสุนปืนกลมือไปจากการค่ำวันนี้ คุณโจรลืมตาโพลงเอางั้นเหรอกันไม่ต้องเสียเวลาเที่ยวติดตามค้นหาบริวารเลยเว้ย พูดขัดคำชายฉกรรจ์สองคนก็วิ่งลงบันไดตรงเข้ามาหาเขาอย่างร้อนรนพี่ดำพี่ดำเพื่อนกับเลิศนั่นเองเสือดำปราดเข้าไปจับมือสมุนทั้งสองไอ้น้องชายพี่เริ่มต้นเป็นโจรอีกแล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปพี่จะมาปกครองพวกแกตามเดิมพี่ดำโอ้ผมดีใจเหลือเกินเจ้าเลิศร้องลั่นคุณโจรจุปาก เบาหน่อยเสืออย่าเรียกชื่อค่ายมันแจ๋วนะเดี๋ยวคนนอกบ้านได้ยินเข้าเดือดร้อนอีก สมุนโจรทั้งสองกับบุญมากยิ้มแย้มแจ่มใสไปตามๆกันแกไปยังไงมายังไงวะละพินบุญมากกล่าวถามก็หนีตำรวจสิเที่ยงวานนี้ยิงกับตำรวจอย่างทรหดแล้วก็ฝ่าวงล้อมสันติบาลออกมาได้กันแปลกใจเหลือเกินทำไมตำรวจรู้ว่ากันไปอยู่ทัศนีนี่การออกจากกรุงเทพแต่เช้าขึ้นรถบัสสี่แยกวัดตึกแทบไม่รอดชีวิตเชียวเพื่อนนึกว่าเสร็จตำรวจแล้ว บุญมากมองดูเพื่อนเกอเขาด้วยความเห็นใจ ในที่สุดแกก็ไม่สามารถเป็นพลเมืองดีต่อไปถูกแล้วมนุษย์ทุกคนมันก็ต้องรักตัวกลัวตายด้วยกันทั้งนั้นกันหมดหวังจะเป็นคนดีแล้วเพื่อนกันจะเป็นไอ้เสือต่อไปจนกว่ากันจะถูกจับหรือถูกยิงตายป่ากาญจนบุรีจะเป็นที่อยู่ของกัน แล้วเขาก็ยกมือตบศีรษะเจ้าเพื่อนไอ้น้องชายพวกเราทุกคนสุขสบายกันดีเหรอไม่สบายหรอกครับโอกาสที่เราจะปล้นน้อยมากเป็นบุญแล้วที่ได้พี่บุญมากคอยช่วยเหลือส่งเสบียงกลางและกระสุนปืนให้นี่ถ้าพวกเรามารู้ว่าพี่ดำกลับมาเป็นนายตามเดิมมันคงตื่นเต้นดีใจไปตามๆกันทุกคนบ่นคิดถึงพี่เสมอแล้วครับพี่บุญมากเคยเล่าให้ฟังว่าพี่ดำสุขสบายมีชีวิตรุ่งเรืองอยู่ในกรุงเทพ <laughs> ตำรวจเขาไม่ยอมให้ข้ามีความสุขเว้ยคุณโจรหัวเราะในที่สุดก็ต้องเผ่นมาหาพวกแกนี่ไง บุญมากพูดตัดบทขึ้นเรือนเถอะวะละพินกันจะให้เด็กมันหาเหล้าหาข้าวให้แกพวกเราเพิ่งกินกันเสร็จเรียบร้อยเมื่อสักครู่นี้เองกระเป๋าแกล่ะเสือดำถอนใจเฮือกใหญ่มีแต่กระเป๋าสเตนหนึ่งกระบอกเสื้อผ้าไม่มีมาเลยการซื้อกระเป๋าเสื้อผ้าแถววัดตึกเมื่อเช้านี้เอาไว้ใช้ต่อไปสเตนที่เอามานี่ก็เป็นของคุณหญิงโลหกิจ กันลืมบอกแกไปทัศนีได้เสียเป็นเมียกันแล้วนะ <laughs> แกนี่มันไวไฟเหมือนกันเว้ยคนรถของกันถือกระเป๋าแกมาโน่นแล้วไปไปไปขึ้นเรือนเถอะเพื่อน เสือดำหันมาทางเจ้าเพื่อนเพราะพวกเราเวลานี้อยู่ไหนน้องชายก็อยู่ในป่าสิครับผมกับเจ้าเลิศออกจากค่ายมาเพียง2 คนเพื่อมาเอากระสุนปืนและเสบียงกลางจากพี่บุญมากตั้งใจกลับค่ำวันนี้ครับ คุณโจรยิ้มให้สมุนเขาดีแล้วงั้นแก2 คนกลับไปก่อนเอาข่าวกันไปบอกพวกเรารู้ว่ากันกลับมาแล้วเดี๋ยวคืนนี้กันคุยกับบุญมากสักครึ่งคืนพรุ่งนี้เช้ากันกับบุญมากจะไปค่ายพวกแก เจ้าเลิศก็ว่าถ้าอย่างนั้นผมมาคอยพี่ดำระหว่างทางแล้วผมจะจัดงานเลี้ยงฉลองต้อนรับพี่ดำเย็นวันพรุ่งนี้ให้สนุกสนานทีเดียว บุญมากคว้าแขนเสือดำพาขึ้นบันไดไปบนเรือนสมุนโจรทั้งสองติดตามมาด้วยเขาเริ่มดำรงตำแหน่งนายโจรอีกแล้วนับแต่บัดนี้